จับทองก็สวย
5455นะ
จับห้อยทอง
คือผมจับเองได้
เป็นช่างอยู่แล้ว สวยสวยงานนี่เป็นงานแท้และงานเก่าด้วยแหละ100 ปีด้วย อันนี้แทงเข้าไป
เป็น100 ปี
เป็น100 ปี
ผมว่ามันหลายชั่วอายุ
ใช่ใช่เก่างาช้างดีแล้วดีแล้วผมไว้ เดี๋ยว อนาคตจะได้เป็นไปเปิดสำนักกับแฟน ไปเปิดสำนักกัน
เป็นคนรันคิวใช่ไหม
คนรันคิวไงทีนี้เปลี่ยนกันนะไอ้นี่เป็นอาจารย์ มันบอกมันจะดัง กูจะไปด้วย ดีกูจะได้ไม่ต้องทำ บอกนะ เอา
ธรรมดา ข้าวไม่ได้กินเลย
ไม่ได้เมานะที่ดูเห็นไหมมันไม่ได้เมานะแต่ว่าแค่ร่างเขาเหนื่อยเฉย
ตอนนี้เหนื่อย
เหนื่อยเฉยๆเห็นป่ะที่ผมบอกว่าเวลาออกไปปั๊บเนี่ยไม่เมาแน่นอนเพราะว่าเขาเอาความเมาไปด้วยแต่ว่าความเจ็บ3 ชั่วโมงเนี่ย มันเหนื่อย
อยู่
โอ้มันยังไม่อยู่ตัว
แต่ตอนนี้รู้สึกชาเพราะเคี้ยวหมาก
ปากมันชาเฉยมันยันหมาก
กินหมากเยอะมาก
หนูไม่กินหมาก
ได้แหละป้อนเอาป้อนเอา
หมากไม่กินเหล้าไม่กิน โอ้โหนี่เหล้าป่านะ อุ้ยครึ่งขวด
ตะกอโมละเพตุสังฆะปะโว เทวานังปิยตังสุตตวาอิติปีโสภควายะมะราชาโนทเวสวรรณโนมรณังสุขังอลังกุโตนะโมพุทธายะทเวสวรรณโนจะตุมหาราชิกายัคขพันตาพัทธภูริโตเวสสะภุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสวรรณโนนะโมพุทธายะนะอะไรที่มึงทำนะไม่ดีกับผีบรรพชนต่างๆนะถ้าเกิดมาด้วยนะตามมาด้วยขอให้ลงมานะข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวิญญาณผีบรรพชนต่างๆที่มันเคยกระทำไว้ถ้าเกิดไม่พอใจอะไรขอไม่ให้ลงร่างไอ้คนนี้นะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอมจงมาอมลงมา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 ผีประชนลงมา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 จะบอกกล่าวอะไรลงมานะลงมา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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตก กายสันติกายอมจงมาอมลงมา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 มึงอย่าดื้อนะมาจากชัยภูมินะถ้าเกิดอยากจะบอกกล่าวอะไรก็มาบอกนะเข้าร่างนี้นะ
ด่าด้วย
ให้เป็นสื่อเป็นสารนะจะได้รู้ว่าต้องการอันใดนะร่างอย่าฝืนนะลงให้สุดลงให้เต็มนะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ
พี่คนเมื่อกี้อ่ะ เยอะเลยโดนเยอะเลยไปไหนก็เรียกกลับมา แล้วเขาไปลง
ปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติ
มีคนเมืองนี้
มาก็คุยกันได้ไง
อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ
หมายความ มันจะนั่ง
ปีติปีติสิคะเลสิคะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันตินะเอามาคุยกันต้องการอะไรฮะ มันทำอะไรผิดที่บ้านเนี่ยฮะเอามึงมาชัยภูมิเนี่ยกูได้ทำมึงคนเดียวเนี่ย คนอื่นจะได้ไม่ต้องทำไหนๆก็จับร่างนี้ได้แล้วจะเอาอะไร
ตัวแทน
มาอยู่กับเขาทำไม ฮะเป็นผีอะไรที่อยู่เนี่ยฮะไม่พอใจอะไรคุยพูดนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติ
มันหมดได้ไงเนาะ คนปกติก็หมดแรงข้าวไม่ได้กินด้วย
นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยันโตนะ
แล้วกะว่าพักเที่ยงก็พากันไปกินข้าว
กายสันติกายสันติอนิจจานิจจานะคนอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ
เขามีหลักฐานตลอด
ปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยัน
บอกมีหลักฐานตลอดถ่าย
จริงเหรอ
โตกายสันติจังก้องอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติ
หมดแรง
ต้องการอันใดบอกมาฮะจะไปก็ไปจะได้ปลดปล่อยให้เดี๋ยวจะให้ลูกหลานทำอะไรให้นะสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ
กูไป
มาดีไม่ได้มาร้ายกูไม่ใช่พวกอันธพาลนะที่จะมาทำร้ายผีเนี่ยฮะ
ไป
เอามายังไง
เชิญโอม
จานิจากายเยกายเยเจโตเจโต
แล้วก็
ลงมา
วิติวิติ
ที่เหลือก็มาหมด
ปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยันโตกาย
จริงเหรอ หนูเรียกเหรอ
คนต่อมา
สันติเอายังไงมึงฮะ
ไม่โดนนะไม่โดน
กะทาวุธัง
แกรอเลยแกบอก
นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกะเลสีกะเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติ
คิวมันรันต่อกัน ไม่ได้รัน
นิจานิจากาย กะทาวุธัง
จำไม่รู้เพราะว่าอยู่นะ
กะ ทาวุธัง
แต่พยายามที่จะ
เอาอะไรฮะมาไกลนะมึงออกปากนะ ฮะ มันทำอะไรไม่ถูกให้ควรนะลงให้สุดนะลงให้เต็มนะแฝงให้สุดนะ ร่างปล่อยไปเลยนะจะได้รู้ว่าอยากได้อะไรกันนะญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะใครญาติมัน สักกะทาวุธัง ลูกหลานทำอะไรไม่ดี
เหรอ ลำเหรอ
ฮะบอกมาสิ
จริงเหรอ
มันเอาไปลอยน้ำทิ้งเอามึงมาใครลูกหลานมึงนั่งคุยให้มันทำอะไรให้ ต้องการให้ทำอะไรให้
เข้ามาเลย
ฮะ
เข้าไปฟัง
บอกมาสองไอ้นั่นเข้ามาเลย
ไป เคลียร์หน่อย
มาจะให้มันทำอะไรให้ลูกหลานเนี่ยฮะ มาดิมึงเอาไปลอยทิ้งได้ไงบรรพชนมึงทั้งนั้นเนี่ยฮะ คุยดิ
เข้ามาเลยเข้ามา
มาตรงนี้มาตรงนี้เอา จะให้ทำอะไร
ไปน้ำบานนี่แหละ
จะได้กลับไปชัยภูมิทำให้
มีที่อยู่
อยากมีที่อยู่
อยากมีอยู่กับลูกกับหลาน
อยากมาดูกับลูกกับหลานมึงจำไว้นะมึงรู้ป่ะฮะไปลอยเขาเถอะ
ลูกหลานมันไม่ค่อยรักกันเลย
ลูกหลานไม่รักกันเลยใช่ป่ะ
มันชอบทะเลาะกัน
ทะเลาะกันจำไว้นะเนี่ยไอ้ลูกหลานทะเลาะกันเนี่ยแล้วเอาโคตรเง่าสักหลาดแม่งไปลอยน้ำหมดเลย รู้ป่ะเฮ้ยกูโทษทีตีผิด เฮ้ยโทษทีโทษทีอ่ะกูตีนี่ละมึงรู้เปล่าฮะ แค่ให้ไปรับมาใช่ไหม
ใช่
ขึ้นขันขึ้นหิ้งขึ้นอะไรไหม
ขึ้น
ไก่ไหม
ไม่
ไม่เอาไก่เหรอ
ไม่เอา
เอาแต่ขึ้นหิ้งบูชาต้องการอาหารประเภทอะไร อยากกินอะไร
หมากชมพูบุหรี่
มาภูบุหรี่นะจำไว้นะมึงรักกันนะรู้ป่ะ โทษทีนะเมื่อกี้กูตีผิด เอามึงแค่คนเดียวกลับไปทำแล้วจะดีขึ้นใช่ไหม อย่าไปเกาะไปแกะปู่ย่าตาทวดตายายต่างๆเพราะมันก็ไม่รู้เข้าใจไหม ก็โง่กันทั้งบ้านนะกูดูตรงแล้ว ไปเชื่อหาอะไรก็ไม่รู้เอาผีตัวเองไปถ่วงน้ำอ่ะเอาพ่อเอาแม่เอาปู่เอาย่าเอาตาเอาทวดไปถ่วงน้ำก็บันไลดิชิบหายทำนี้อะไรจะขึ้นนะ
นี่ก็ไปหาหมอมันอย่างนี้แหละเขาก็บอกว่า มันของสิ่งนี้ไม่ดีเขาบอกเอาไปถ่วงน้ำ
มันจะไม่ดีหาอะไรตระกูลมึงอะมึงเอาตระกูลมึงไม่ดี
ก็ไม่รู้แหละเขาบอกงั้นก็เราก็ทำแบบนี้ก็ความมันจะมีอันเป็นไปเราก็ต้องทำไว้ก่อนแหละ
โอ้ โหตาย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  ถ้าเกิดอย่างนี้จะหายนะโอเคนะ เอาคิวเยอะรู้เปล่ากินเหล้าเปล่า
ไม่
มากหน่อยไหม
ไม่
แม่นะเอานะทำตามที่เขาบอกนะเข้าใจนะโอเคนะรู้ป่ะ นะเอาเฮ้ยลืม ค่อยๆถอนออกไปนะค่อยๆถอนออกไปนะถอนไปนะ
มา ไปยืนอยู่ข้างนอกคุณ
ถอนไปนะ
บอกไว้
ถอนไปซะนะถอนไปนะออกไปนะออกไปนะออกไปนะค่อยๆถอนออกไปนะไปซะนะไปทำตามนะไม่ต้องทำอะไรนะเข้าใจไหมทำตามที่บอกนะโอเคไหม นะรู้ป่ะ ขอโทษนะรู้ป่ะ ตบหัวแล้วรูปหลังกู โอเคนะไปกับชัยภูมิได้ละบอกแล้วไม่ต้องทำเยอะหรอกแค่มันคนเดียวก็พอแล้ว
ครับ
โอเคป่ะ โอเคคาดไปได้เลยที่ชัยภูมิจบแล้วกูทำแค่เคสเดียวพอเพราะเป็นพี่น้องกันเนี่ยมันมีเครือญาติเนี่ยมันเป็นสายเลือดคือเอาตระกูลอ่ะเอาไปลอยน้ำ
ถามอยู่นั่นบอก
ไป
เรียกบอกข้างนอกสิแล้วเลยเด้อ
เอาไปแล้วเฮ็ดแล้วก็คือแล้ว
พอเอาคิวต่อไป เอาผลไม้เอาผลไม้กินมา
น้องข้างหลังนะ
เอาอะไรนะ อ๋อพระลืม
ใช้ต่างจังหวัด
มึงก็ไม่ลืมพระนะกูลืมแล้วเนี่ย เอามาผลไม้มา
อาจารย์ยังไม่ได้กินข้าว
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร
อันนี้เราถวายอาจารย์
อันนี้ก็